ดีค่ะป้าวันสวัสดีค่ะมื้อนี้มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับป้าวันอีกคือเก่าเนาะงวดผ่านมาวังหันนั่นเสียดายเนาะป้าวันเนาะบ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายค่ะก็ได้ยินว่าน้องแยมนี่เพิ่นจับลอตเตอรี่ให้ป้าวันเลขท้ายนี่เจ็ดศูนย์ศูนย์แม่นบ่คุณป้า
จ้ะ อืม อืม เออเจ็ดศูนย์ศูนย์
โอ้ยเสียดายเนาะบ่ได้มาตามอื
เลขท้ายนะ ถือเศร้าบาทอยู่ <laughs> ถือน้อยโพด
มค่ะหมานอยู่เนาะ
มันอยู่
แต่ว่าก็ได้บ่หลายเนาะ
มันน้อย มันน้อย
ค่ะ บาดนี้รอบนี้นี่ได้ยินว่าน้องแยมนี่เพิ่นจับลอตเตอรี่ให้ป้าวันแล้วก็เลยมาติดตามเนาะว่าเพิ่นได้ตัวใดเนาะหลังจากที่หยิบลอตเตอรี่ให้ป้าวันแล้วก็ได้ยินว่าป้าวันนี่ฝันดีค่ะท่านผู้ชมเว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแหน่เป็นจั่งใดคุณป้า
จับลอตเตอรี่แล้วไปเสี่ยงเบิงมันก็ฝันว่าอันไปขอหัวปลาน้ำเพื่อเขาน้ำผู้ชายผู้ชายนั่งกินสามคน
อืมค่ะ
สามคนแล้วขอให้ให้แน่ไปให้แมวว่าซั่นเออเอาที่ละว่าซั่นเห็นเสียนมันหลายก็เลยกินคำหนึ่งกินคำหนึ่งละวันโอ้ยย่านเขาว่าก็เลยเอาใส่ถุงแล้วก็ถือมาเฮียนบัดว่าท่านเด็กเอาให้แมวซ้ำแกงก่อน
ค่ะ อืมบ่ทันเอาให้แมวซ้ำแจ้งก่อน
เออ เออแกงก่อน
บาดนี้ในความฝันป้าวันนี่ได้กินบ่ปลา
เออได้กินคำหนึ่ง
โอ้ได้กินอยู่คำหนึ่งโอ้แสดงว่าหมานจั่งใดก็หมานแท้ล่ะเนาะป้าวันเนาะ
กินอยู่ เออ จักสิมานบ่มานแล้ว
ค่ะ
มันแท้ละค่ำนี่ค่ำหนึ่งบัดนี้ว่า
คำหนึ่ง
อืมคำหนึ่งคำใหญ่ๆนี่ล่ะมีแต่เนื้ออ้อยต้อยเลยล่ะเนาะเอ้ยค่ะอ้าวเอฟ
เออ เออ
ซี จั่งใดงวดนี้ก็ติดตามป้าวันแบบใกล้ชิดเนาะคุณป้าเนาะแต่ว่าโค้งสุดท้ายนี่มื้อเลขสิออกนี่สิมาหาอยู่เดะคุณป้า
มีตามไม่ดิ
แม่น
มือเลขสิออก
สิตามใหม่อยู่เพราะว่าเพิ่นมักสิมาบอกบอกช่วงโค้งสุดท้ายอีกแม่นบ่น้องแยมนี่โอ้ค่ะ
แม่น
บาดนี้นี่น้องแยมนี่เพิ่นหยิบลอตเตอรี่ให้ป้าวันแล้วสองใบเพิ่นเพิ่นหยิบตัวใดคุณป้า
สามร้อยกับเก้าศูนย์หก
สามร้อยกับเก้าศูนย์หกเป็นเลขท้ายแม่นบ่คุณป้า
เป็นเลขท้าย
อืมสามร้อยนี่เพิ่นหยิบให้มื้อใด
เย็บให้มือแรกเลยมือเขาเอาเลขมา
มื้อแรกที่ลงลอตเตอรี่เลย
เออ ลงลอตเตอรี่เลย
โอ้ค่ะเพราะว่าอยู่เรือนป้าวันนี่เพิ่นมีผู้ขายลอตเตอรี่เดะนำแต่จอดรถว่างหั้นเนาะเป็นญาติพี่น้องเพิ่นนี่ล่ะค่ะก็เพิ่นสิได้ลอตเตอรี่ไวเนาะคุณป้าเนาะเพราะว่าเอาลงแล้วก็เลือกเลยแม่นบ่
อืม อืมบ่ได้เลือกยากเด้
บาดนี้ บ่ได้เลือกยากเลย
เออก็จับเอาเลยติ
จับเอาเลย
อืมบ่ได้เลือก
น้องแยมนี่ล่ะดึงเอาเลย
เออ ดึงเอาเลย
โอ้
บ่เลือกเด้นี่
ยค่ะค่ะเพิ่น
ชุดก่อนคือกันก็บ่เลือก
บ่ได้เลือก
เออ
วางปุ๊บนี่เห็นแล้วก็คือดึงเลย
เออ เออก็ดึงเลย
บาดนี้หลังจากที่เพิ่นหยิบลอตเตอรี่สามร้อยแล้วสามร้อยนี่เพิ่นหยิบครั้งแรกแม่นบ่คุณป้า
เออ ครั้งแรกเลย
ป้าวันก็มาฝันว่าได้กินปลา
เออ ได้กินปลาหัวปลา
ค่ะบาดนี้ตัวเลขครั้งที่สองเพิ่นหยิบให้ตัวใดป้าวัน
ให้แมว เก้าศูนย์หก
เก้าศูนย์หกบาดนี้พอหยิบให้เก้าศูนย์หกนี่ฝันหยังบ่
ฝันอยู่แต่คลับคล้ายคลับคลาเด้ฝันน่ะ
ค่ะเว้าให้ฟังแหน่เป็นจั่งใดคลับคล้ายคลับคลา
ฝัน เออ ฝันว่าเห็นผัวเก่านะ
เห็นผัวเก่า
เออ ไปนำกันล่ะ ไปนำกันละบัดกะ แต่เพิ่นบ่แนมเบิ่งเด้นุ่งกางเกงขาสั้นเพิ่นก็ก้มเฮ็ดอยากเฮ็ดกินอยู่
อื ม บ่แนมเบิ่งเลย
เออบ่แนมเบิ่งเฮาดอก ไปนำเพิ่น
คันแต่เก่าคันว่าฝันเห็นผัวเก่าคือจั่งเลขออกงวดงวดเลขออกวังเก้าศูนย์เนาะป้าวันเนาะ
อืม เออ เออ เออเออ
เพราะว่าผัวเก่าซ้อนท้ายเนาะ
นั่นล่ะผัวผู้นั่นล่ะ เออผู้เออ
คนนั้นแม่นบ่
ผู้เดียวนั่นล่ะ
ฮ้วยคันฝันเห็นผู้นี้นี่มักสิหมานเด้
<laughs>
เอฟ ซี เพราะว่าความฝันป้าวันชุดก่อนเนาะขี่ขี่ผัวเก่าขี่รถซ้อนท้ายเนาะ
เออ
แล้วก็ไปเห็นไก่ตาย
เออ
ตัวเลขมันออกเก้าศูนย์เนาะโอ้ยค่ะรอบนี้ฝันเห็นผัวเก่าอีกแล้ว
เออ เก่า
เลขที่น้องแย้มจับให้ก็เก้าศูนย์หก
อืม
มีเก้ามีศูนย์อีกคือเก่าบ่แน่เนาะ
เออ บ่แน่เออกับ
อื ม
กับกับชวนนี่ก็สิมาเนาะ
เก้ากับศูนย์นี่น่าจะมาคือเก่าแม่นบ่ป้าอืมค่ะค่ะตัวเลขที่น้องแย้มหยิบให้สามร้อยแล้วก็เก้าศูนย์หกเนาะค่ะฝันเห็นผัวเก่าเนาะค่ะรอบนี้ก็จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของป้าวันที่น้องแย้มเป็นคนหยิบลอตเตอรี่ให้แบบบ่ได้เลือกหยังเลย
อืม
เพิ่นเว้าจั่งใดบ่คุณป้า
บ่เว้าจั่งใดแล้วก็หยิบเลยติ
หยิบเลย
อืม
คือจั่งได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิให้ไผก่อลอตเตอรี่นี่เพิ่นว่าแหมป้าวันสอนให้หนูฟังอยู่แหมว่าสิให้ผู้ผู้ละผู้ละร้อยผู้ละร้อยจั่งซี้วะ
อืม เออแต่เจ็ดร้อยนั่นล่ะสิให้
โอ้
ซื้อคนละผู้ละร้อยละร้อยเพิ่นว่าสิให้ซื้อเอาเลยเพิ่นว่า
โอ
ผู้ละร้อยเพิ่น้ว่า
แต่หมายถึงงวดก่อนเนาะเพิ่นว่าสิให้ผู้ละร้อยผู้ละร้อยแต่ว่ารอบนี้หยิบให้ซื่อๆ
เอองวดก่อน เออ เออเยี่ยมให้ซื่อๆเพิ่นว่าสิถือกับเอ่อยายเนตรกับหนูถือของคนเพิ่นว่า
โอ้เอื้อยเพิ่น
ผู้ เออใหญ่เพิ่น
เลขนี่เพิ่นสิถูกถูกน้องแย้มกับน้องเนตรเพิ่นว่าบ่คุณป้าโอ้ค่ะค่ะ
เออ เออนั่นล่ะ น้องแย้มกับน้องเนตร
ค่ะนี่ล่ะค่ะเป็นเรื่องเล่าความฝันแล้วก็เป็นตัวเลขที่น้องแย้มหลานสาวของป้าวันเนาะหยิบลอตเตอรี่ให้เด็กมีเซนส์ค่ะท่านผู้ชมจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณป้าวันเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันให้ เอฟ ซี เฮาคือเก่ามายามใดก็แบ่งทุกรอบเนาะแต่ว่าเสียดายโค้งสุดท้ายนี่ล่ะบ่มาหาประจำเลยเนาะคุณป้าเนาะ
อืมประจำแล้วงวดก่อนก็เจ็ดเก่าอันนี้ก็ประจำ
ค่ะอุ๊ยรอบนี้ล่ะบ่พลาดแท้รอบนี้จั่งใดสิมาตามแบบใกล้ชิดเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณป้าวันเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของป้าวันเนาะประจำงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะฝันว่าได้กินปลาค่ะท่านผู้ชมแต่ก่อนที่เพิ่นสิฝันว่าได้กินปลานั้นหลานของเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้ค่ะน้องแย้มเนาะเด็กมีเซนส์ค่ะจับลอตเตอรี่ให้เพิ่นจับในวันที่
<laughs>
สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดหลังจากที่เลขออกแล้วนี่น้องแยมเพิ่นจับให้สามศูนย์ศูนย์ค่ะเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่เนาะสามศูนย์ศูนย์ พอหลังจากที่น้องแยมเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้แล้วป้าวันเพิ่นก็มาฝันค่ะตกแลงมามาฝันฝันว่า ได้กินปลาค่ะ ได้กินย่างปลาเนาะ กะ งวดนี้ก็คือสิหมานอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าในความฝันนั้น ป้าวันเพิ่นฝันว่าได้กินปลาคอใหญ่เนาะค่ะเนาะบาดนี้ หลังจากหันมามื้อต่อมาอีกน้องแยมก็จับลอตเตอรี่ให้เพิ่นอีกค่ะ เก้าศูนย์หกค่ะท่านผู้ชมเก้าศูนย์หกเนาะ พอหลังจากที่เพิ่นได้ลอตเตอรี่เลขศูนย์เก้าศูนย์หกแล้วเพิ่นก็ฝันเห็นสามีคนเก่าเพิ่นค่ะ ที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เสียชีวิตไปแล้วบ่แน่เพิ่นว่าเลขอาจจะมาตัวเก่าก็ได้เป็นเก้าศูนย์ตัวเก่าก็ได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นเคยฝันเห็นสามีเพิ่นเนาะ ที่เสียชีวิตไปแล้วเลขมันมาเก้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชม ในงวดที่ผ่านมางวดก่อนๆเนาะ ฝันเห็นสามีค่ะซ้อนท้ายรถกันไปไปเห็นไก่ตายเลขออกเก้าศูนย์ค่ะรอบนี้บ่แน่อาจจะมาเก้าศูนย์ก็ได้หรือว่าหกศูนย์ก็ได้เนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของป้าวันเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีผึ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสีมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนช้างอ่าหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้งผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมันได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงช้างอยู่ศรีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์กับอันนี้เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างศาลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้างพระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ